สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราคือ
ช่อง
ลอดช่องนะคะ วันนี้ค่ะจะทำสีผมให้พี่ครีมนะคะเราจะ ตอนนี้จะไม่กัดนะคะ จะทำให้สีสว่างก่อนแล้วก็จะทำสีเทาค่ะ
ต้องไปดูนะคะ
ไปกันค่ะ
ว่า ต้องดูพื้นผิว
What?
อุ้ย
พื้นผม
คุณต้องให้เขาดูเฉดผม
มึงต้องไปเอาผมให้เปียกน้ำก่อนเพื่อน เนี่ยค่ะ
อันดับแรกนะคะเราต้องไปไหนกันนะคะ
เราต้องไปทำผมให้แบบมีความชุ่มชื้นนิดนึงค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปเอากิ๊บก่อนนะ
นี่นะคะเราก็จะมาทำให้ผมเปียกก่อน นี่นะคะแล้วก็ เราก็จะมาแบ่งผมกันก่อนนะคะ ช่าง
สีที่เราทำสีอะไรคะ
สีเทาค่ะแต่ว่าเราจะ
ลงสีสว่างก่อน
ลงสีสว่างก่อน
เพราะเราจะไม่กัด
เรา ใช่เราจะทำโดยไม่กัดนะคะเราก็จะลง เบอร์ A16
เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะสว่างได้แค่ไหนนะคะ
ช่างไอบาร์เบอร์
ผมมีคิ้วหลุดมันกระจุกแน่
อันนี้เราก็
ไปหน่อย
ทำอะไรนะ
แล้วลองสีโอ๊ยเจ็บมากแล้วลองสีสว่างแล้วนะคะ
เริ่ม ลง สีนี้นะประมาณ20 นาทีแต่ถ้าแสบก็ล้างเลย เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยาสีอะไร อันนี้คือ อะไร
ย้อมสีสว่างไปนะคะ A16 เบอริน่าก็เริ่มออกแล้วจะเป็นสีทองทองหน่อย เดี๋ยวมาเจอกันตอนล้างค่ะ บ๊ายบาย นี่หลักไปสระน้ำยาเนาะ
หมดเลยที่ไหน
สปาหัวใช่ปะ ออกมาด้วย สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือสีที่เรา ลงไปเมื่อกี้นะคะ
ลงไปรอบแรกค่ะ
A16 แล้วตอนนี้เราจะมาลงสี
สีสวยมากเลย มึงกูเพิ่งเห็น
เทา A21 กับ A38 นะคะ
อันนี้เราเป่าแล้วนะคะทุกคน
สีสวยมาก
สวยมาก โอ๊ย